3 4คู่คือเป่าออกนะ5ดัมเบลชูขึ้นเวลาชูขึ้นต้องรู้สึกว่าหน้าท้องตึงถ้าชูเตี้ยหน้าท้องไม่ตึงไม่เอานะคะชูให้ตึงนะคะหน้าท้องตึงนะคะแล้วก็อกจะโดนยกขึ้นนะคะนมจะได้ไม่ห้อยนะคะเสร็จแล้วนะคะเกร็งหน้าท้องดึงเข่าลึกไม่ต้องเอามันกระแทกเข่านะคะเดี๋ยวเข่าเขียวแต่ว่าดึงเข่าลึกนะคะส่วนดัมเบลก็มาอยู่ที่อกดูด้านข้างนะคะดึงเข่าลึกขึ้นหน้าท้องตึงดึงเข่าลึกนะคะระวังดัมเบลแทงหัวเข่านะคะอันนี้เลยนะคะท่าแรกนะคะ ทำ20 ครั้งเช็คสันหลังตรงยืดหน้าท้องตึงนะคะหน้าอกยกเสร็จดึงลึกนับ1ดึงลึกนับ2 3 4คู่คือเป่าออกนะ5 6 7ไปช้าๆ8 9 10 11เห็นไหมว่าเข่าโค้งนี่ถึงหน้าอกเลยนะ12 13 14 15 16 17 18 19 20ท้องสะโพกต้นขานะคะอย่างแรกคือดันสะโพกลงอันนี้ดูให้ดูการลงของสะโพกก่อนก็คือสควอตนั่นเองนะคะดันสะโพกม้วนลงลึกดัมเบลอยู่ข้างตัวนะคะแล้วยืดขึ้นให้แล้วเหวี่ยงขึ้นให้สุดให้เอวตึงดูด้านหน้าเตรียมตัวนะคะสควอต ขึ้นเอวตึงจับดัมเบลที่หัวท้ายเราจะทำทั้งหมดข้างละ10ที2ข้าง20ปฏิบัตินะคะเซตแรกเท่านั้นนะคะที่เราจะทำโดยที่อธิบายละเอียดเซตถัดไปเราจะใส่อย่างเดียวฉะนั้นอยากมาให้ทันเซตแรกจะทำอะไรก็ได้ปฏิสัมพันธ์กับไลฟ์ไว้นะคะปฏิสัมพันธ์กับไลฟ์จะกดหัวใจตบหัวใจจะคอมเมนต์ด้วยสติ๊กเกอร์อะไรก็ส่งมานะคะเตรียมตัวปุ๊บไม่งั้นมาไม่ทันทุกทีนะคะมาเซต3ตกลงว่าทำเซตเดียวเราก็ออก <laughs> ไม่ได้เลยมาพยายามหาให้ทันเซตแรกนะคะ3โค้ชจะย่อลึกเห็นไหม4นะคะย่อลึก5 6 7 8 9 10มาข้างขวาเตรียมตัวขึ้น1 2 3 4ขอบคุณหัวใจนะคะขอบคุณที่กระทืบไลค์นะคะ5 6เอวตึงนะคะ7 8ไปสุด9บิดตัวสุด10ชูดัมเบลไว้นะคะเสร็จแล้วนะคะดูนะคะเราจะดึงขาขึ้นสูงนะคะดึงขาขึ้นสูงยกสูงให้เกินเอวขึ้นไปให้เหนือกระดูกสะโพกขึ้นไปนะคะเสร็จแล้วดัมเบลเราก็มาอย่างนี้นะคะไปข้างละ10นะคะ หนุมานชาสมรทีละข้างนะคะ1 2 3 4แหกขาด้านข้างนะคะ5 6 7 8 9 10อีกข้างค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เราจะถอยขาไปพร้อมเอาตัวไปด้วยนะคะไม่ใช่ขาอยู่ที่เดิมไม่ใช่ขาไปแล้วตัวอยู่ที่เดิมนะคะถอยพร้อมเคลื่อนลำตัวไปด้วยอย่างนี้ไม่ใช่ถอยแต่ขาตัวอยู่ที่เดิมอย่างนี้ผิดอันนี้ผิดนะคะอ่ะถอยทั้งตัวขาไปด้านหลังนะคะอ่ะประมาณนี้แล้วย่อลงย่อลงเห็นไหมว่าน้ำหนักจะทิ้งหน้าขาใครถอยน้อยตัวไม่ไปข้างหลังเวลาย่อลงเข่าจะเจ็บนะคะไม่เอาอันนี้ได้ต้นขาได้ขาต้นขานะคะอ่ะได้ต้นขาด้วยเสร็จแล้วนะคะเราจะดึงเข่าขึ้น1แล้วสลับถอยขาพร้อมตัวไปด้วยย่อลงขึ้นดึง2นะคะโอเคอันนี้ได้ full body จริงๆแล้วได้ทุกส่วนนะคะได้ต้นขาได้ท้องล่างได้แขนด้วยนะคะอ่ะไปนะคะ20 ครั้งเตรียมตัว1ค่อยๆถอยตัว2ถอย3ไปเรื่อยๆ4 5 6 7ย่อด้วยนะคะ8ไม่ใช่ถอยอย่างเดียวย่อด้วย9ถอยแล้วย่อด้วย10ไม่ใช่ถอยเฉยๆ11 12 13 14แขนชูไป15นะคะ16ค่ะไป17 5เหมือนกันค่ะมี18มีเบอร์มามานะคะสวัสดีค่ะไม่ว่าจะพม่านะคะหรือกัมพูชานะคะ